ให้ดีนะครับแต่รายละเอียดเงื่อนไขต่างๆท่านประธานยังไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการ แต่ท่านประธานให้นโยบายไว้ตั้งแต่ธันวาคมปี 64 ฉะนั้นจะมีคนที่ซื้อรักษายอดตั้งแต่ธันวาคมปี 64 มา มกรามีไหม
มี
กุมภามีไหมครับ
มี
แม่เข้ามาเดือนไหนครับผม เมษา แสดงว่าแม่ต้องซื้อเมษาแล้วใช่ไหม อ่ะถ้าผมสมมุติให้ทุกคนในห้องนี้ ซื้อรักษายอดกันมาเลยครับตั้งแต่64เลย ธันวาฟังให้ดีนะครับ ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษาและ พฤษภาแสดงว่าเดือนนี้ครบ6เดือนหรือยัง
ครบ
ครบหรือยังครับ ครบแล้วนะ แสดงว่าถ้าครบ6เดือนแล้วเราต้องได้ 6,000 ใช่หรือไม่ใช่ แต่บริษัทยังไม่ได้ประกาศออกมาเป็นอย่างทางการถูกหรือไม่ถูก ฟังให้ดีนะครับ ทุกท่านที่ซื้อมาแล้ว ท่านประธานจะมีระบบ ในการเก็บคำนวณ และดึงรายชื่อทุกท่าน คนที่ทำผ่านคุณสมบัติ1ครับท่านดูเลยครับเป็นสมาชิกแซฟ88 2ครับเป็นไดมอนด์ครบครับ3ครับซื้อครบ 2,500 บาท6เดือนและ4ครับอายุ60แสดงถ้าวันนี้เราซื้อกันมาครบ6เดือนแล้วเราผ่านเกณฑ์หรือยัง ผ่านแล้วใช่หรือไม่ใช่ เมื่อบริษัทประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไร ท่านได้รับหรือยังครับ ได้รับเลยไหม ได้เลยหรือไม่ได้เลย เพราะเราทำครบหรือยัง ครบแล้ว แต่ยังมีอีกหลายคนครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาคิดอะไรอยู่ รอให้บริษัทประกาศก่อน เดี๋ยวค่อยทำ มันจ่ายไม่ได้หรอก ใครจะมาจ่ายได้ เขาเป็นคนจ่ายหรือท่านประธานเป็นคนจ่าย แล้วท่านประธานเป็นคนจ่ายแล้วท่านประธานท่านพูดไปคำไหนคำนั้น ซื้อครบ6เดือนมันจ่ายไม่ได้หรอกหลอก มันเป็นแชร์ลูกโซ่ หลอกเอาเงินไปแล้วสิ ผมถามหน่อยครับพี่เอาเงินมาให้บริษัท 2,500 พี่ได้งาดำกลับไป2กล่องและได้คะแนนไปอีก500คะแนน หลอกไหมครับ หลอกไหม คุณกินงาดำ2กล่องคุณมีอีก500คะแนนน่ะ และคะแนนไปคำนวณตามแผนแล้วอ่ะบริษัทหลอกตรงไหนครับถูกต้องไหม แต่แค่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จเพราะอะไรครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายและมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำ เมื่อเราซื้อครบ6เดือนแสดงว่าถ้าบริษัทโทษนะครับประธานท่านประธานบอกว่าสิ้นปีนี้ได้ใช้ถ้าท่านประธานประกาศว่า1 ธันวาคม 65สมมุตินะได้ใช้ เราเข้าคุณสมบัติเลยใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้ารอบริษัทประกาศก่อนเดี๋ยวค่อยทำ ท่านต้องรอไปอีกกี่เดือน6 เดือนแล้วคนที่เขาไปชวนมารักษายอดก่อนท่าน ที่เขาไปชวนไปบอกคนอื่นๆเพื่อนท่านญาติท่านคนรู้จักท่าน แล้วเขาได้สมัครมาแล้วเขาจะอยู่ใต้สายงานคนที่บอกคนนั้นหรืออยู่ใต้สายงานท่านครับ ไม่ใช่ครับใต้สายงานคนที่บอกถูกต้องไหมเพราะเราไปชวนช้าไง ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับสมาชิกแซฟแบบเติบโตมากในภาคอีสานเพราะอะไรครับคนภาคอีสานไม่รอครับ ชวนมาก่อนครับซื้อครบ6เดือนจ่ายเลย 6,000 พูดไปอย่างนี้ครับ จนทำให้หลายๆคน ก็เริ่มทวงถาม ว่าฉันซื้อครบ6เดือนแล้วเมื่อไหร่จะจ่าย ผมก็คิดว่าพี่ๆคงจะถามเหมือนกันแหละ ว่าซื้อครบ6เดือนแล้วเมื่อไหร่จะจ่าย ผมก็ตอบได้ เต็มปากเต็มคำเหมือนกันครับว่าเมื่อบริษัทประกาศปุ๊บใครเข้าเงื่อนไขดึงรายชื่อขึ้นมาก็จ่ายเลยทันที แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะ ทำไมมันไม่มีกำหนดระยะเวลา แล้วฉันจะมั่นใจคุณได้ยังไง ผมก็ เอาคำนี้แหละครับไปบอกกับท่านประธาน ผมถามครับท่านประธานครับ ตอนนี้สมาชิกเนี่ย อายุ60โครงการ60ปีของท่านนะครับ กำลังตื่นเต้นกันมาก และก็ตื้นตันมากครับ แต่กำลังจะ ทยอยตายกันแล้วครับ เพราะอะไรครับเพราะมีข่าวลบๆบอกว่าท่านประธานทำไม่ได้ ท่านประธานไม่จ่ายท่านประธานแค่คิดนโยบายมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เพราะอะไรครับไม่ประกาศสักที พี่ๆรู้ไหมครับท่านประธานพูดกับผมมาว่าไง อยากรู้ไหมอ่านไปเลยครับว่าวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้เริ่มใช้ ท่านประธานพูดกับผมมาครับว่า ยังไม่ประกาศ แต่ใครที่ไม่เชื่อมั่นเราก็ให้เขาออกไป